สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาพบกับที่ดินสี่ทำเลทองนะคะ ที่เราจะเริ่มเปิดขายตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยค่ะ นี่คือทำเลคลอง10นะคะกม13นะคะซอยหาญสวัสดิ์นะคะหนองเสือปทุมธานีค่ะคนคาดการณ์ว่าตรงนี้ค่ะจะเป็นทำเลแรกทำเลที่หนึ่งที่เราจะเปิดขายปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยค่ะ ตรงนี้นะคะเปิ้ลบอกเลยค่ะ ถนนคอนกรีตค่ะ กว้าง 12-14 เมตรเลยนะคะ ไฟฟ้าค่ะน้ำประปาค่ะคูระบายน้ำพร้อมมาก ดินนะคะ เรากำลังปรับถมให้ทุกท่านเนี่ยค่ะ รถของเรานะคะกำลังทำงานนะคะ ปรับถมดินนะคะ ให้เสมอกับถนนคอนกรีตนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะสำหรับแปลงนี้นะคะ มีเพื่อนบ้านแล้วนะคะ มีเพื่อนบ้านมาอาศัยเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแปลงนี้เราจะเริ่มที่ 105 ตารางวาค่ะ 105 ตารางวาเรามีแค่ 8 แปลงเท่านั้นนะคะ ราคาโดยประมาณนะคะ โดยประมาณ 800,000 ถึง 900,000 บาทต่อแปลงนะคะ ราคาที่ดินและผังที่ดินรอการอัปเดตจากเปิ้ลอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เปิ้ลบอกคร่าวๆโดยประมาณนะคะ เนี่ยค่ะเปิ้ลบอกว่าที่นี่โปร่งโล่งสบายนะคะ มีความเป็นธรรมชาติมากๆนะคะสำหรับใครที่อยากสร้างบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ หรือทำบ้านเป็นบ้านแนวสวนเกษตรนะคะ แต่เปิ้ลมองว่าตรงนี้อนาคตสามารถทำธุรกิจได้นะคะ สถานที่ใกล้เคียงก็เขาจะอยู่ใกล้อำเภอหนองเสือค่ะนะคะ เลยจากอำเภอหนองเสือเข้ามาท่านก็จะมาเจอร้านแกะกระบัวนะคะห่างจากร้านแกะกระบัวร้านอาหารชื่อดังของอำเภอหนองเสือนะคะ มายังที่ดินแปลงนี้ประมาณ 3 กิโลนะคะ 3 กิโลนะคะ ก็จะมาถึงยังที่ดินแปลงนี้ค่ะเขาเรียกว่าที่ดินคลอง10 กม13นะคะ ซอยหาญสวัสดิ์นะคะหนองเสือปทุมธานีค่ะคนคาดการณ์ว่าเฟสนี้ค่ะ เฟสคลอง ซอยหาญสวัสดิ์นี่ค่ะจะเปิดขายเป็นแปลงแรกปลายเดือนกุมภานี้ค่ะคาดการณ์ว่าน่าจะประมาณปลายเดือนกุมภานี่ท่านดูความเป็นธรรมชาตินะคะโปร่งโล่งสบายอากาศดีมากๆเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะสำหรับใครที่ตอนวัยเกษียณนะคะอยากจะมีที่ดินนะคะ แล้วก็ผ่อนกับเราซื้อสดโฉนดพร้อมโอนนะคะ ซื้อผ่อนผ่อนกระยาไปเลยค่ะ3-5 ปีผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงเลยนะคะสำนักงานของเรานะคะ บริษัทศรีราชนาเรียลเอสเตทหรือบริษัทที่ดินสวย88นะคะ ตั้งอยู่ที่คลอง10 กม 7.5 หนองเสือปทุมธานีนะคะเนี่ยค่ะท่านวางเงินดาวเพียง 50,000 บาทนะคะ แล้วก็ทำสัญญากับเราสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ดินได้ทันทีเลยค่ะเนี่ยค่ะฝั่งนี้นะคะที่ดินก็จะชนกันนะคะ ฝั่งนี้ที่ดินจะหันหน้ามายังคอนกรีตถนนคอนกรีตตรงนี้ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะหันไปยังถนนคอนกรีตอีกฝั่งหนึ่งนะคะเห็นไหมคะที่ดินด้านหลังจะชนกันหมดเลยนะคะสำหรับซอยหาญสวัสดิ์คลอง10นะคะรีบทักหาเปิ้ลเลยนะคะเพจขายที่ดินค่ะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนักขนันค่ะ 0954018698 ค่ะ แล้วเปิ้ลจะอัปเดตที่ดินทำเลทองที่เราจะเปิดขายต่อไปค่ะ นี่ท่านชมเลยนะคะ เรากำลังทำการปรับถมดินให้ทุกท่านเลยนะคะ ปรับถมดินให้เสมอกับถนนคอนกรีตเนี่ยค่ะรถเรากำลังทำงานอยู่นะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวความคืบหน้าของที่ดินแต่ละแปลงนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ